ดีกว่าเขาจะหันถ่ายก็ได้ค่ะ
อ่ะสวัสดีทุกคนพบกับช่อง Pinta DIY เลยนะ เดี๋ยววันนี้พี่ มีงานต้องทำอีกแล้ว เป็นเนี่ย จะมาซ่อมประตูเดี๋ยวให้ดูนะทำไมพี่ต้องซ่อม อันนี้ไม่ใช่ที่บ้านพี่นะ แต่เป็นที่บ้านแม่ อันนี้ให้ดูวงกบนะนี่ตั้งแต่ข้างบนนะ จะเห็นว่างานจะไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่ เพราะว่า ก็ตามราคานะช่างที่ต่างจังหวัด ค่าแรงเขาไม่ได้แพงมาก มันก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยดูดิ อันนี้ให้ดูนะปึ๊บเห็นปะ จะเห็นว่าข้างบนนี่ห่างมากข้างล่างนี่ชิดเลยจนเบียดเห็นไหมเบียดเบียด เบียดจนถึงนู่นเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวดูตอนปิดนะทุกคน นี่ จะได้ยินเสียงเลยว่ามันขัด แล้วก็จะมาสังเกตว่ามันเบียดตรงไหนบ้างเนี่ยมันเบียดข้างล่างเดี๋ยวให้ดูนะ เบียดจนนี่ทุกคนดู นี่มันเป็นอย่างนี้ไปเลยมันแบบ อันนี้เขาน่าจะแก้ยังไงไม่รู้เขานะ เออเนี่ยเห็นปะ มันเบียดส่วนเนี้ยจนมันหลุดจนอะไรไปเลย เดี๋ยวให้ดูแก็บจากข้างนอกเลยนะตอนตอนตอนปิด นี่นะแล้วแก็บแก็บใต้ข้างใต้พื้นนี่นะ ดูดินี่คือมันชิดนี้เลยนะ อืม เห็นป่ะจะเห็นว่ามันเบียดข้างล่างแบบ แน่ไปเลยอะ ประตูมันตกแล้วอ่าให้ดูนี่เออน็อตน็อตตรงนี้น็อตตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นอะไรบ้างทุกคน คือมันไม่แนบแล้วนะเนี่ยนี่คือมันเนี่ย คือมันถอนออกมาแล้วมัน มันเลยทำให้ประตูมันตกไปทางเนี้ย นี่เห็นเลยว่ามันอ้าดูดิเนี่ย เนาะ ถ้าฝั่งนี้จะเห็นได้เลยข้างบนเบียด แล้วข้างล่างจะห่าง นี่เห็นไหมข้างล่างห่าง แสดงว่าประตูมันตกอย่างนี้ข้างบนอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเดี๋ยวเบื้องต้นพี่จะใช้ ลองใช้เลเซอร์มาวัดดูว่า ตัววงกบหรือประตูเนี่ยมันได้ฉากหรืออะไรหรือเปล่านะ ถ้าเห็น เส้นเลเซอร์อ๋อก็วงกบเขาก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ ถือว่าอันนี้ถือว่าโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นพี่ลองขันสกรูเข้าไปให้แน่นก่อนนะเผื่อมันช่วยได้นะ เนี่ยมันถอนออกมาเยอะเลย ไม่รู้มันถอนออกมาเองหรือว่าเขาถอนนะ ย้ำให้ทุกจุด อ๋อสกรูมันสกรูมันหวานไปเลยบางตัว เกลียวมันหวาน เดี๋ยวลองต้องค่อยลองแก้ดู อ่ะเดี๋ยวลองปิดดูนะทุกคน อ่ะอันนี้ถือว่าถ่ายไว้ดูเล่นแล้วกันพี่อาจจะไม่ลงมั้งเนี่ย เพราะว่ามันแก้ง่ายมากเลยก็คือ
เอาแก้แล้วเหรอ
พี่แค่ ย้ำสกรูเข้าไปอะแต่ว่าเออเดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆละตัวไหนมันหวานเดี๋ยวพี่อาจจะ ให้มัน ใส่อะไรยัดให้มันแน่นหน่อยเนี่ยมันก็มันก็ไม่ดังแล้วทุกคน
อ้าวหายแล้ว
อืมก็ได้ละ
ถ่ายลงไปก็ได้เดี๋ยวแก้ปัญหานี้มีเหมือนกันอยู่
ไม่มีอะไรเลยทุกคนแค่ย้ำสกรูเข้า
สำหรับคนอื่นคนอื่นจะมีอะคุณ
ไม่รู้ว่าจะเอาลงไปดีไหมเดี๋ยวอ้าว
เขาเรียกว่าแก้ปัญหาง่ายๆไง มีเสียงอะไร
เนี่ยอ๋อแต่ว่า มันต้องมีจุดต้องแก้อยู่เหมือนกันเพราะว่าสกรูมันถอน เราอาจจะต้องหาวิธีให้มันอยู่แน่นๆนะ เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์เสริมก่อนว่าจะ ใช้อะไรเสริมดี อันนี้ข้างบนนี้เดี๋ยวพี่จะลองใช้เป็น cable tie นะ ใส่เข้าไปในรูนี้เดี๋ยวขันเข้าไปเลย มันมีการ เหมือนมีการย้ายสกรูนิดหน่อยนะเนี่ยดูแล้วเหมือนตอนแรกไม่ใช่รูเนี่ยเออแล้วเหมือนเขาย้ายเพราะว่าน่าจะเบียด อืม พี่ก็จะเปลี่ยนตัวสกรูนะเนี่ย บางจุดมันมันหลวมไปแล้วเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยหลวม อันนี้ก็เหมือนจะหลวม
หนูต้องเก็บของเก่าก่อนแล้วถึงเล่นหนูนะ เล่นอันใหม่หนูต้องเก็บอันนั้นก่อน
โอเคแน่นแน่นละทุกคน
ครับ ง่วงแล้วเหรอกลับไปนอน เอาอะไร เอาเหรอ
ทุกคนเสร็จไปแล้ว ประมาณนี้ ปัญหานี้คือเป็นปัญหาเบสิกเลยนะที่ทุกคนน่าจะ อาจจะต้องได้เจอกันคือ จริงๆแล้วประตูเขาก็ติดมาดีแล้วแหละติดติดมาแบบว่าเปิดปิดได้โอเคแต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ไอ้ตัว ไอ้สกรูที่มันติดกับวงกบกับบานประตูเนี่ยมันถอนออกอาจจะเป็นเพราะมันสั้นไปหรือยังไงก็แล้วแต่ วิธีแก้ง่ายๆเลยก็คือเหมือนที่พี่ทำก็คือ หาอะไรมามายัดรูสกรูเดิมนะ ในที่นี้พี่ใช้เป็น cable tie นะแต่ อา อาจจะลองเป็นอย่างอื่นก็ได้ของพี่มัน cable tie มันหาได้ง่ายนะ หาขนาดกำลังดีสอดเข้าไปในรูแล้วก็ขันมันก็จะแน่น ส่วนฝั่งบานประตูพี่เปลี่ยนสกรูใหม่เลยเอาเป็นสกรูสองนิ้วเลยเพราะว่าตัวบานประตูเนี่ยขอบมันยาวอยู่แล้วเนี่ยมันกว้างอยู่แล้วเราสามารถนั่นได้ แต่ส่วนของวงกบเนี่ย บางใบอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมแต่ตัววงกบมันเนี่ยไม่ได้ อืม ประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้พี่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาเหมือนกันเนี่ยนะมันจริงๆมันก็ ไม่ไม่ได้ยากอะไรก็ มีคนน่าจะมีคนทำ แชร์ไว้ เยอะแล้วเหมือนกัน แต่เผื่อพี่อาจจะเป็นอีก หนึ่งวิธีหรือว่าเผื่อใคร มีลักษณะประตูคล้ายๆกันเงี้ยเออเผื่อจะเป็นประโยชน์บ้างนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปละ น่าจะได้